สวัสดีค่ะ ช่องพี่พรรณีอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ จะมาคุยเรื่องที่ตัวเองลาออกจากงาน ในขณะเดียวกันก็จะให้ดูให้ชมการทำพาสต้า puttanesca นะคะ ที่อันนี้เคยทำให้ดูมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในเมนูก่อนหน้าโน้น ถ้าเผื่อว่าใครไม่ได้ ไม่คือตรงนี้ไม่ละเอียดพอก็กลับไปดู คลิปเก่าๆได้นะคะ ที่เขียนว่าพาสต้าซอสแอนโชวีนะคะ อันนี้เนี่ยจะมาถึงว่าตัวเองตอนนี้ลาออกจากงานจากที่หนึ่งนะคะ ที่คือปกติทำอยู่หลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นสอนทำกับข้าวนะคะ สอนทำอาหาร แล้วก็มีการจัดงาน catering และอีกงานหนึ่งที่ทำอยู่มาตั้ง 12 ปีแล้วก็คือเป็นงาน ที่ Immigrant Office นะคะ คือเป็นการศูนย์ให้คำช่วยเหลือสำหรับคนต่างชาติ ส่วนตัวเองรับผิดชอบคนที่คนไทยนะคะ แล้วก็คนฟินคนที่พูดภาษาฟินได้นะคะ คนพูดภาษาอังกฤษได้ก็ทำเหมือนกัน คราวนี้จะมาเล่าถึงเรื่องว่ากับการลาออกจากงานเนี่ยที่นี่ที่ฟินแลนด์นี่ก็คือที่จริงแล้วเราจะต้องมีเหตุผลว่าเหตุผลอะไรเราถึงลาออกจากงาน ถ้าเขาไม่ให้เราออกนะคะ คือเขาไม่ได้ไล่เราออกอะไรทำนองหรือไม่ทำอะไรผิดพลาด ก็มีการ นั่งไปนั่งคุยกับหัวหน้านะคะ ว่าตัวเองนี่อยากจะลาออกเขาก็หัวหน้าก็ขอคุยว่าเพราะเหตุอะไรเราอึดอัดเรื่องงานหรือเปล่าหรืออะไรทำนองนี้เราก็แจ้งไปว่าเราทำงานนี้มา 12 ปีแล้ว มันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องคือเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นมั่งนะคือก็คือสุดแล้วก็คือพอแล้วนะคะทำที่จริงงานนี้ก็เป็นงานที่ชอบ แต่ด้วยความที่แบบว่าเราก็ทำมานานแล้ว อยากจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นมั่งให้คนอื่นก็เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยกับการลาออกจะต้องแจ้งทางนายจ้างหรือว่าคนที่จ้างเรานี่อย่างต่ำก็ต่ำ1เดือนขึ้นไป แต่ทีนี้ด้วยความที่แบบเราทำงานกับ เทศบาลเมืองตัมปาเร่นะคะ คือเราเป็นลูกจ้างของเทศบาลเมืองหรือเป็นลูกจ้างหลวงเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างต่ำ2เดือนนะคะ คืนนี้ก็แจ้งไปแล้ว1เดือนตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ คือเดือนกว่าๆนะคะ ที่แจ้งไปก่อนหน้านู้นก็มีทั้งเขียนจดหมายลาออกนะคะ แล้วก็ต้องได้รับการยินยอมจากหัวหน้า คือหัวหน้าจะส่งเรื่องไปที่หน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่เป็นหัวหน้าใหญ่แล้วทั้ง area เลยค่ะ ก็คือทั้งในเขตเทศบาลนี้ เขาก็ต้องไปอนุมัติก่อนว่าด้วยเหตุอะไรเราถึงลาออกทีนี้พอลาออกมาเสร็จแล้วก็ใหม่ๆแล้วก็คือตุ้มๆต่ำๆคือลักษณะว่าก็เสียดายแล้วก็เสียใจนะคะว่าทำไมเราถึงตัดสินใจอย่างนี้ แต่ทีนี้คนเราจะต้อง move on นะคะ คือต้องไปข้างหน้าเพื่อที่จะ มันอาจจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ เพราะตัวเองมีอะไรอยู่ในใจอยู่แล้วว่าอยากจะทำอย่างอื่นนะคะ เพราะไม่งั้นนี่เราก็จะติดอยู่ตรงนี้ตลอด ก็คือมาเล่าสู่กันฟังว่า ตอนนี้ตัวเองได้ลาออกจากงานตรงนั้น แต่ก็ยังทำอยู่ทำอีกประมาณ 4 สัปดาห์ หลังจากนั้นก็ไม่ทำอีกแล้วนะคะ ก็คือนี้คือเรื่องใหม่ที่มาเล่าสู่ ฟังวันสู่กันฟังวันนี้ค่ะสำหรับน้องๆที่มีปัญหาอะไร ถ้าเผื่อว่าเคยเป็นลูกค้าเก่าที่เคยมาหาพี่ Pannee ก่อนหน้านู้นก็ยังให้คำแนะนำอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยแต่ถ้าเผื่อจะให้พี่ออกข้างนอกอะไรเนี่ยเราต้องคิดค่าหลักคิดค่าเวลาเราด้วยนะคะพวกนี้ปวดมาแจ้งกันเกริ่นไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนนี้หลวงเป็นคนจ่ายให้ แต่ตอนนี้น้องทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเอง ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับใครทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามารับฟังนะคะ หรือว่าดูผลงานที่พี่พันธ์ทำออกมาอาจจะไม่หวือหวาเหมือนคนอื่น แต่ก็ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ และยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ